สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผม blocbleak wav กับเจ้าไดโนเสาร์ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า planter ในเกมนะ planter ไม่รู้มาจากเรื่องอะไร Mob Psycho เหรอหรืออะไร เรื่องอะไรเอาไว้ก่อนแต่แน่ๆมันเป็นเซอร์โคเอลยีตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งเข้าตู้เมื่อกี้ เดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อน โอ้อ๋อโอเคเข้าใจแล้วฮะ มันน่าจะเป็น อันนี้ธาตุพืชนะครับธาตุพืชอะไรสักอย่างเนี่ยธาตุพืช เนี่ยเรียกต้นไม้กินคนมาโจมตีวู้ ตูม น่าจะเป็นใน Mob Psycho มั้งถ้าจำไม่ผิด Mob Psycho น่าจะมีตัวนี้อยู่ อัพต่อไปเลยใช้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งก่อน ขอดูท่าก่อนอย่าเพิ่งอัปเกรดก่อน ดูท่ามันดิ ปุ๊บ ตูม อัพต่อไปใช้เงิน 1,000ใช่ไหมครับ ก็จะบวก damage แค่2,000ว้าว ดูดิ ก็แน่เทพแล้วขนาดนั้นเนาะอันนี้เป็นตัว6ดาวในตู้สั้นโลก2นะครับ ไม่มีอีโวไม่มีอะไรเลย นี่6ดาวนะ อุ้ย อุ้ย มันบวกแต่ damage นะ ดูท่าตูม ต่อไปนะครับใช้เงิน 1,370 ในการอัพขั้นต่อไป บวก damage แค่2,500แล้วไม่บวกอะไรเลยอุ้ย เอ้ยเงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน ไม่อยาก spoil ตูมโอ้โคตรเท่เลยโคตรเท่นะขอดู เอาแส้เอาเถาวัลย์มาฟาดใช่ไหมใช่เอาเถาวัลย์มาฟาด โคตรเท่เลย ต่อไปนะครับใช้เงิน 1,950 บวก damage 3,000 บวกระยะ 30 เปลี่ยนท่าชื่อว่า Plant Ball ใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอะไร ถ้าใครรู้บอกคอมเมนต์ด้วยนะ อู้อู้เหรอ ปล่อยลำแสงเลเซอร์เหรอ อ๋อ ปล่อยลำแสงเลเซอร์น่าจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน ปิ้ว ดู มันปล่อยจากต้นไม้กินคนปี๊บตูม ไม่มีเอฟเฟกต์นะตัวนี้ เนี่ยไม่เป็นไร ต่อไปใช้เงิน 2,000 ในการอัพ บวก damage แค่ 4,500 เดี๋ยวขอดูท่านี้ตูม อัพไปเลย ตูมเฮ้ยมันยิงเลยแสงเลเซอร์ไปตรงนั้นอะ นั่นอะยิงแสงเลเซอร์ไปตรงนั้น หรือว่าตาเราฝาด เฮ้ยตอนนี้ damage 13,450 แล้ว ระยะ 60 ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ เอามาลง story ได้ดีอยู่ น่าจะ meta story มั้ง ต่อไปใช้เงิน 2,000 บวก damage 6,250 เปลี่ยนท่าชื่อว่า Plant Rumble Plant Rumble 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 บอกไปเลย กด อันนี้อัพเงินไม่แพงนะ อุ้ย มินิแล้ว ดูท่าเลย โอ้ ท่าอะไรอะ ทุบพื้นเหรอ สีก็ได้อะ เอาอะไรมาทุบพื้นอ่ะ มันหนังสือมาเหรอ เฮ้ย เท่อยู่นะ เท่อยู่ เท่อยู่ ดูดิ ทุบ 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 ดู ดู ทุบ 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 เท่ดู ต่อไปนะครับ อัพเกรดขั้นสุดท้าย บวก damage อยู่ที่ 7,250 ไม่บวกอะไรเลย ใช้เงิน 2,500 อัพไปเลย ย้ำนะครับว่านี่ธาตุพืช อันนี้ธาตุพืชนะ ถ้ามอนเป็นธาตุพืชก็จะตีแรงขึ้น เข้าใจนะ ตุ้ม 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 โคตรโหดเลย ลืม buff ลืมเอา buff มาเดี๋ยวแล้ว ถ้า buff ก็จะประมาณ 40,000 50,000 มั้ง ใช่นะ buff น่าจะประมาณ 40,000 50,000 อันนี้เวล 1 นะเนี่ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อันนี้ผมรีวิวสเน็กอันนี้ไปแล้ว มิสกิ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บายบาย เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ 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 สแลช อีเดน ตื้อ ตื้อ ดื้อ ตื้อ ดื้อ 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 ตื้อ ตื้อ ดื้อ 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 บายบายแล้วเด้อ